กราบสวัสดีนะครับผมนะ อยู่กับผมบุญเรืองสล็อตวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเกมมาจองเวรของเราเหมือนเดิมนะมาขออนุญาตไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะพอหนุ่มพ่อยอดชายของเราดอกแรกอือหือดอกแรกไม่แตกดอกสองโอ้โหแล้วมึงก็ไม่แตกเลยมาพอหนุ่มพ่อยอดชายอือหือ โอ้โหดูภาษาจีน ไม่ได้ โอ้ชายเอาชายชายไหลดิชายแล้วสองอืมไม่มี ทำไมเองไม่มาวะไอ้สอง พ่อหนุ่มพ่อยอดชายกูโอ้โหสภาพ เอ้ยพ่อหนุ่มพ่อยอดชายสัตว์มาเร็วว่ะเฮ้ย โอ้โหมายังไงไอ้หนุ่มยังไงไอ้หนุ่มจังหวะนี้ไหลอะไรเฮ้ยสองขีด โอ้โหสองขีดตกลงมาไม่ถึง โอ้โห มา พ่อยอดชาย เจ็ดรอบหกรอบแล้ว ยังไงหนุ่ม เอ้ยหวายกูอย่างนี้แล้วก็เฮ้ยไหลไหม เออ อีกไหมโอ้โหหมดแล้วไหลน้อยเกิน พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย สภาพ มายังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อโอ้โห ยังไงต่อรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหเฮีย ไม่ถึงร้อย สภาพ ผมไม่แปลกใจหรอกที่แม่งมาเร็วไอ้เหี้ยมาแล้วก็ไม่แตกไง ก็เป็นซะอย่างเงี้ยไงโอ้โหชาย มา มาเลยหนุ่ม ยังไงหนุ่มเออยังไงหนุ่มยังไงหนุ่ม เอายังไงหนุ่มจังหวะนี้ห้าช่องแรกโอ้โหน่าจะมาไปห้าช่องแรกอะไรวะ อือหือเอาหน่อยชายเอาหน่อยดีชาย จัดหน่อยชายขอหนักๆขออือขอหนักๆหนักๆหน่อยชายหนักๆหน่อยชายแล้วหนักๆหน่อยชายเออเอ้ย เอาชายหนักโอ้โหสี่เหลี่ยมน่าจะเข้า หนักๆหน่อยชายเออให้มันแตกมั้งเถอะ โอ้โห มา ไงหนุ่ม ไหลไหมมุมไม่ไหลว่าห้าขีดมองมองอยู่นึกว่านึกว่ามีไงห้าขีดอ่ะนึกว่ามีโอ้โห มา ขออยากเรือรอบนี้เถอะพ่อเจ้าชายโอ้โห โอ้โห โอ้ไม่แตกไอ้เหี้ย นึกว่าห้ากลมจะมีนะไม่มาเฉยเลย ไม่มาเฉยจังหวะนี้แล้วห้าขีดห้าขีดมาตามนัด สองกลมอืมไม่มีว่ะ สองกลมน่าจะมายังไงต่อยังไงต่อพ่อยอดชายเอายังไงต่อพ่อยอดชาย โอ้ยังไงต่อ อือหือ โอ้โห โอ้โห ยังไงต่อชายยังไงต่อ รอเอ้ยยังยังห้าขีดไป อะไรต่อ อืมสองไม่มีรอบสุดท้ายยังไง โอ้โห สัตว์สภาพ ก็ยังดีที่มึงเกินร้อย เกินร้อยมาสามสิบเนี่ยโอ้โหสภาพมาขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดดีกว่าทุกคน โอ้โห มาฟรีเกมสองรอบแล้วแยกเรือสองรอบเลยสภาพ โอ้โหสามสามก็น่าจะเข้า มามาหน่อยหนุ่มมาหน่อยชายยังไงชาย อืม โอ้ยชายกูไอ้ชายกูไม่เหงา โอ้โหไม่ไหลอีก เฮ้ย ไอเราก็นึกว่ามันจะไหลนะเมื่อกี้นะ โอ้โห เอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยหนุ่มมือสามอืมสามช่องแรกไม่มี เฮ้ย ฮะอืมไม่ได้ เอาเอ้ยเอาหน่อยชายเออมา โอ้โห ขอละขอจะเกลืออีกก็พอ เออ แล้วสองกลมไหลไปจังหวะนี้อะไรสองขีดยังได้ไหลอยู่แล้วภาษาจีนเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยยังไหลอีก สองกลมไป โอ้ เฮีย โอ้เฮียสองพันเอ็ด โอ้ยฟองหนึ่งเกือบได้ โอ้โห เอ้ยห้าไป ห้าไหลไปจังหวะนี้ห้ากลมตกลงมาโอ้โหเป็นห้าขีด โอ้โห มา มาจังหวะนี้มาภาษาจีนสีแดงภาษาจีนสีแดงไม่ได้ก็ภาษาจีนภาษาสองขีดแล้วสามยังไงอืมสามไม่มี โอ้ย หกรอบสุดท้าย ยังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่ม โอ้โห มา มายังไงชาย เอายังไงชายสามกลมจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ววายยังอยู่คู่อะไรคู่กับห้าแล้ววายมาต่อแล้วคู่กับสองขีดเฮ้ยวายยังอยู่คู่อะไรจังหวะนี้สองขีดยังอยู่แล้ว โอ้โห เชี่ยอย่างเอาไอ้สัตว์ โอ้โหสามรอบสุดท้ายมา อีกอีกสักดอกมึงหนักๆอีกสักดอกหนึ่งดิ สุดท้าย โอ้โหหมดเลย อืมสามรอบสุดท้ายน่าจะแตกสักรอบโอ้โหสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท โอ้โห ไอ้เหี้ยฟรีเกมสองรอบไม่แตกเกี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่อืมผ่านแทบไม่ขึ้น
没事，快点打噻。
โอ้โหเหี้ย โอ้โหฟรีเกมดอกเดียวเน้นๆเลยไอ้สัตว์ พอดีกว่าทุกคนหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม